สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาพบกับจูโดอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำวิธีการกายภาพบำบัดข้อมือนะครับผมต้องขออนุญาตเกริ่นอย่างรวดเร็วนิดนึงนะครับผมก็คือก่อนหน้านี้ผมได้มีการเกิดอุบัติเหตุทางมอเตอร์ไซค์นะครับผมทำให้ข้อมือด้านขวาของผมหักจะมีรูป insert ให้ดูนะครับผมแต่ก็หักไม่เยอะมาก ซึ่งใช้เวลาใส่เฝือกอยู่ที่ประมาณ 1 เดือนนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ได้ทำการถอดเฝือกออกพอหลังจากถอดเฝือกออกก็จะพบว่ามีอาการที่เป็นข้อยึดนะครับผมแล้วก็เอ็นติดนะครับก็คือเป็นแขนข้างนี้นะครับผมพอถอดเฝือกมาแล้วเนี่ยจะขยับในวันแรกๆเลยนะครับจะขยับได้แค่นิดเดียวแล้วเจ็บมาก โอเคซึ่ง วิธีกายภาพนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคท่าที่1นะครับ กำข้อมือกำมือนะฮะกำมือข้างที่มีปัญหานะครับตั้งขึ้นนะครับผมในลักษณะนี้ แล้วใช้มือจับด้านล่างนะครับผมเพื่อให้มั่นคงไม่โยกไปโยกมานะครับ หลังจากนั้นนะครับหมุนนะครับด้านใดด้านหนึ่งก่อนก็ได้หมุนข้อมือในลักษณะนี้ครับ นะครับ1 2 3นับอย่างนี้ไป10ครั้งนะครับ4 5 6 7 8 9 10นะครับแล้วก็กลับด้านครับกลับข้าง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับผมสำหรับท่านที่เพิ่งถอดเฝือกมาแรกๆอาจจะเจ็บและขยับได้น้อยกว่านี้ไม่ต้องตกใจนะครับผมค่อยๆฝึกไปค่อยๆฝึกไปนะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้แรงมากไม่ต้องฝืนมากนะครับอาจจะได้แค่นี้1 2 3ก็ค่อยๆทำไปนะครับ แต่นับให้ครบ10รอบนะครับข้างละ10รอบ ก็คือหมุนไปทางด้านซ้าย10รอบด้านขวา10รอบอย่างนี้นะครับแล้วก็หยุดพักนะครับหลังจากนั้นนะครับใช้ท่านี้ครับท่าต่อมาท่าที่2ก็คือการพนมมือแบบนี้นะครับเหมือนยกมือไหว้คนไทยทั่วไปก็จะ คุ้นชินกันอยู่แล้วนะครับประกบมือเข้าหากันนะครับในลักษณะแบบนี้ก่อนก็ได้ พอประกบมือเสร็จปั๊บนะครับค่อยๆกางข้อศอกออกมา ค่อยๆกางข้อศอกออกมา กางออกมาเรื่อยๆจนถึงจุดที่ว่าเราเจ็บนะครับ จะสังเกตว่าข้างซ้ายผมเนี่ยข้างเนี้ยผมจะงอไปได้เยอะกว่าเพื่อนแล้วแต่ข้างขวาผมจะยังติดอยู่ ซึ่งในวันแรกที่แกะเปลือกมาเนี่ยผมสามารถที่จะกางมาได้แค่นี้ดินิดเดียวแค่นี้เอง ณปัจจุบันเนี่ยผมสามารถกางได้มากสุด ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับจะเห็นว่าถ้าเกิดเอาแบบเอาข้างซ้ายเป็นหลักในมุม90องศา ข้างนี้จะยังไม่ครบ90องศา เห็นไหมแต่อันนี้คือตึงแล้วนะแต่ผมสามารถที่จะงอไปอีกได้อีกนิดนึง ตรงนี้คือเจ็บละเริ่มมีความรู้สึกว่าเจ็บละก็ให้ตึงๆประมาณนี้แหละไม่ต้องเจ็บมากนะครับแล้วค้างไว้นับ1ถึง10ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเคนะครับแล้วก็คลายมือออกมานะครับท่าสุดท้ายครับอันนี้จะเป็นท่าสุดท้ายนะที่เป็นท่าหลักนะครับผมก็คือการทำแบบนี้ คล้ายๆแบบไหว้กลับมือนะครับหรือเราจะใช้มือข้างนี้กดอย่างนี้ก็ได้นะครับ จับแบบนี้ก็ได้นะครับผมตั้งมือให้ตรงนะตั้งมือข้างนี้ให้ตรงก่อนข้างที่มีปัญหานะครับเอามือข้างหนึ่งไว้ด้านบนนะครับและกดลงเบาๆนะครับค่อยๆกดลงกดลงพร้อมกับหักข้อมือลงข้างที่มีปัญหานะครับอย่าเกร็งนะครับหรือเราจะใช้2ข้างนี้ประกบกันแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็กด ข้างที่ไม่มีปัญหาสังเกตว่าสามารถงอได้90องศา นะครับส่วนข้างที่มีปัญหาสังเกตว่าผมจะงอได้แค่นิดเดียว เห็นไหม แต่เราไม่ต้องท้อครับ กดไปครับกดให้ถึงจุดที่เรียกว่าตึงตึงและเจ็บนิดๆนะครับไม่ต้องเจ็บมาก กดไป กดไปแล้วก็นับ1ถึง10เหมือนเดิมครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับลักษณะข้อมือผมเนี่ยผ่านการกายภาพบำบัดในเช่นนี้เนี่ยมาเป็นเวลาประมาณ1เดือนแล้วนะครับแล้วก็ถอดเฝือกมาได้1เดือนแต่ยังใส่ support อยู่ในทุกวันนี้ support ที่เป็นคล้ายๆผ้าเป็นถุงมือนะครับแล้วมีเหล็กดามในกรณีที่ออกไปทำงานด้านนอก นะครับแต่ก็ฝึกตลอด นะครับและคาดว่าในอีกสักพักหนึ่งอีกเดือนหนึ่งอาจจะขยับได้มากกว่านี้ นะครับผมโอเค ต่อมานะครับผมก็ให้ลองฝึกขยับ ขึ้นลงอย่างนี้ นะครับตั้งมือขึ้นหรือจะไว้แนวนี้ก็ได้เพื่อเห็นการขยับที่ชัดเจนนะครับแล้วก็จับไว้ นะครับกดลงแล้วก็ขึ้นลงแล้วก็ขึ้นอย่างเงี้ย10ครั้งนะครับ2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับไม่ต้องฝืนนะครับถึงจะขยับได้แค่นี้ขึ้นได้แค่นี้ก็ไม่ต้องฝืนไม่ต้องตกใจนะครับคือไม่ต้องฝืนทำแบบว่าให้มันงอขึ้นเยอะมาก นิดเดียวก็ไม่เป็นไรทำไปนะครับทำไปอย่างนี้แหละ นะครับแต่ไม่ต้องไปฝืนให้มันแบบ เจ็บมากทำไมฉันทำได้แค่นี้แล้วเอามือข้างนี้ผลัก มันอาจจะมีการอักเสบได้ นะครับค่อยๆค่อยๆทำไป เดี๋ยวมันจะขยับได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับผม และในช่วงที่หักมาแรกๆนะครับผมสิ่งที่ห้ามเลยนะครับก็คือยก ดึงกระชากกระแทกดันผลักนะครับผมไม่ควรทำ นะครับเพื่อให้ข้อมือเราหายได้ไวที่สุดไม่ควรทำสิ่งเหล่านั้นไปนะครับไม่งั้นจะเกิดการเจ็บนะครับ ในกรณีที่บางครั้งอาจจะเผลอยกเผลอดันเผลอผลักและรู้สึกว่าเจ็บและมีเสียงลั่นนะครับดังป๊อกที่ข้อมือ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ มันเกิดขึ้นได้นะครับ ทางแพทย์แจ้งว่ามันเกิดขึ้นได้นะครับ อาจจะเกิด เสียงจาก ผังผืดที่มันยึดอยู่หรืออะไรก็ตามนะ แต่เป็นเหมือนลักษณะการหักนิ้วแบบนี้ เสียงจะเป็นแบบนี้ ประมาณนี้นะครับ เสียงจะเหมือนหักนิ้วนั่นแหละนะครับผม ซึ่งเกิดขึ้นได้และสังเกตว่าทุกครั้งที่มันดังเปาะหรือมันลั่น นะครับ ในกรณีที่ไม่ได้ตั้งใจนะ องศาในการขยับมือมันจะมากขึ้นนะครับ จงรู้ไว้ว่าเมื่อไหร่ที่มันดังเปาะแต่ไม่ได้เจ็บมากแค่ลั่นนะครับ มือเราจะขยับได้มากขึ้น นะครับผม อันนี้เป็นจุดที่ผมจับสังเกตมานะครับผม แล้วก็ไม่ต้องไปตกใจกับมัน ถ้าเกิดว่ามันดังลั่นป๊อกและ ผ่านไปประมาณ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง รู้สึกปวดมากขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ต้องควรพบแพทย์นะครับ เพราะว่าอาจจะมีการขยับที่ผิดท่าหรือกระดูกเคลื่อนได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบ วิธีการกายภาพบำบัดข้อมือแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยใดๆเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้นะครับ และสุดท้ายนี้ก็รบกวนอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจสำหรับการทำคลิปต่อๆไปนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ